สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าแบบอยากจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศดัง ๆ หุ้น tech ใหญ่ ๆ ที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆ แต่พอคิดถึงเรื่อง เอ๊ะ เปิดบัญชีต่างประเทศ ความยุ่งยากเรื่องแลกเงิน เรื่องเวลาซื้อขายมันก็ดูเป็นอุปสรรคนะ
ใช่ค่ะ หลายคนน่าจะเคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงเครื่องมือหนึ่งครับ ที่อาจจะเป็นทางออกที่ดี ชื่อว่า DR หรือ Depositary Receipt
ค่ะ DR นี่จริงๆ ก็คือตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ
ใช่ครับ พูดง่ายๆ คือเหมือนเราซื้อใบรับฝากที่อ้างอิงกับหุ้น หรือ ETF ในต่างประเทศ แต่เราซื้อขายได้ในตลาดหุ้นไทยเลย
สะดวกมาก ใช้เงินบาทเหมือนซื้อหุ้นไทยปกติเลยค่ะ
จ๋าเลย เรามีข้อมูลเป็นรายการ DR ทั้งหมดที่ list อยู่ในตลาดตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูกัน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พอเห็นข้อมูลชุดนี้ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ มีอะไรเด่นๆออกมาบ้าง
ค่ะ สิ่งแรกที่เห็นชัดเลยคือมันเยอะมากค่ะ รายการยาวเลยทีเดียว แสดงให้เห็นว่าตอนนี้นักลงทุนไทยมีทางเลือกในการไปลงทุนต่างประเทศผ่าน DR เนี่ยหลากหลายขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ
เยอะจริง ๆ ครับ ดูแล้วน่าจะมีเป็นร้อยรายการได้เลยนะเนี่ย ทีนี้ถ้าดูการจัดกลุ่มคร่าวๆก่อนเหมือนจะมีทั้ง DR ที่อ้างอิงหุ้นต่างประเทศตรง
ค่ะ หุ้นรายตัว
ๆ กับอีกแบบคืออ้างอิงกองทุน ETF ต่างประเทศใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อย่างใน list ช่วงต้นๆ ผมเห็นมีชื่อคุ้นๆที่ลงท้ายด้วย 13 อันนี้น่าจะเป็นของบล KGI ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เลข 13 ต่อท้ายคือมาจากทาง KGI ค่ะ
มีทั้ง BBA 13 นี่คือ Alibaba แน่
ค่ะ ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซจีน
ๆ Tencent ไห่ก็ Tencent
ค่ะ อันเนี้ยก็สาย tech และเกม
Xiaomi 13 ก็มีนะครับ
มือถืออุปกรณ์ต่าง
แล้วก็มีตัวที่น่าสนใจอย่าง Taiwan A13 อันนี้เป็น ETF หุ้น AI ไต้หวันเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ เป็น ETF ที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มปัญญาประดิษฐ์ของไต้หวันโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็มี HK13 อันนี้ก็เป็น ETF ดัชนีฮั่งเส็ง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือ DR แต่ละตัวเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ชื่อย่อลอยๆ แต่มันมีสินทรัพย์จริง ๆ หนุนหลังอยู่
ถูกต้องค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือตรงนี้ละค่ะ แต่ละ DR จะมี underlying asset หรือสินทรัพย์อ้างอิง ซึ่งก็คือหุ้นจริง ๆ หรือ ETF จริง ๆ ในตลาดต่างประเทศ การที่เราซื้อ DR ก็เหมือนเราซื้อสิทธิ์ในสินทรัพย์นั้น ๆ แต่เราทำการซื้อขายสิทธิ์เนี้ยในตลาดบ้านเราได้เลย
สะดวกมาก ใช้เงินบาทไม่ต้องวุ่นวายเรื่องแลกเงิน เปิดบัญชีต่างประเทศ
ลดความซับซ้อนไปได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ ตรงไปตรงมาค่ะ เหมือนชื่อย่อหุ้นไทย
อย่าง BABA 13 AAPL 01 ของ Apple หรือ HK Tech 13 อันนี้ ETF Tech ฮ่องกง
ค่ะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์พวกนี้บนกระดานเทรดค่ะ
ถัดมาผู้ออกหรือ Issuer ครับ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะไม่ได้มีเจ้าเดียวนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีแค่ KGI 13 อย่างเดียว มีหลายเจ้าเลยค่ะ
ในข้อมูลนี้มีเพียบเลยครับ BLS 01 PI 03 KTB 80 Yuanta 09 KKPS 06 Invex 23 KS 11
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มอีกนะคะ การมีผู้เล่นหลายรายแบบนี้ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แสดงว่าตลาดมีการแข่งขัน
ก็น่าจะดีต่อผู้ลงทุนนะครับ อาจจะมีทางเลือกมากขึ้น หรือมีบริการที่ดีขึ้น
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งก็อาจจะหมายความว่าเราต้องดูรายละเอียดอื่น ๆ เพิ่มด้วย เวลาจะเลือก DR ของหุ้นตัวเดียวกันจากคนละผู้ออก
อ่าจริงด้วยครับ เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาตรงนี้กันอีกที ขอไปดูตรงหัวใจสำคัญก่อน คือช่องหุ้นอ้างอิง กับลักษณะธุรกิจ
ค่ะ ตรงนี้จะบอกว่า DR นั้นๆ มันพาเราไปลงทุนในอะไรที่ไหน
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่แบบว่า โอ้โห เปิดโลกมาก มันหลากหลายจริง ๆ ครับ
ค่ะ มีแทบทุกอุตสาหกรรมทุกภูมิภาคเลยนะคะ
ลองยกตัวอย่างกลุ่มฮิตๆก่อนเลยนะครับ กลุ่มเทคโนโลยี
แน่นอนค่ะ กลุ่มนี้คนสนใจเยอะ
มีตั้งแต่จีน BABA Tencent ที่คุยไปแล้ว ไปจนถึงฝั่งอเมริกาอย่าง AAPL นี่ Apple ชัด
ค่ะ GOOGL ก็ Google MSFT ก็ Microsoft
ๆ ใช่ครับ หรือตัวร้อนแรงอย่าง NVDA ที่ทำชิป AI ก็มี DR ให้ลงทุนแล้ว
ค่ะ ครบเลยนะคะ หุ้นเทคดัง
หรือถ้าไม่ใช่สายเทคล่ะครับ มีกลุ่มอื่นอีกไหม
ๆ มีค่ะ มีเยอะเลยค่ะ อย่างกลุ่มการเงินก็มี AIA บริษัทประกันใหญ่ที่อยู่ในตลาดฮ่องกง
อ๋อ AIA ก็มีเหรอครับ นึกว่ามีแต่หุ้นเทค
มีค่ะ หรือแบงก์ใหญ่สหรัฐอย่าง BAC Bank of America หรือ JPMUS JP Morgan ก็มีให้เลือกลงทุนผ่าน DR ค่ะ
โห ดีจังครับ กลุ่มรถยนต์ล่ะครับ เห็นมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ สายยานยนต์ก็มาแรงค่ะ มี BYD รถยนต์ไฟฟ้าจีน
ตัวนี้กำลังมาแรงเลย
ค่ะ หรือ TSLA ของอเมริกาก็มี
แน่นอนต้องมีเทสลา
หรือถ้าชอบแบรนด์หรูๆหน่อยก็มี Ferrari จากอิตาลี หรือแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Toyota ก็ลงทุนผ่าน DR ได้ค่ะ
โอ้โห มีเฟอร์รารี่ด้วย สุดยอดครับ แล้วพวกสินค้าอุปโภคบริโภคมีไหมครับ
มีค่ะ แบรนด์ดังระดับโลกเลยอย่าง LVMH เจ้าของ Louis Vuitton Dior จากฝรั่งเศส
โอ้โห
หรือ Uniqlo จากญี่ปุ่น SBUX หรือ Starbucks ก็มีค่ะ
ครบเครื่องจริง ๆ ครับ ตั้งแต่เทค การเงิน รถยนต์ ของหรู กาแฟ มีหมดเลย
ใช่ค่ะ นอกจากหุ้นรายตัวที่น่าสนใจแล้วนะคะ อีกประเภทที่สำคัญไม่แพ้กันคือ DR ที่อ้างอิงกับกองทุน ETF ค่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ที่เกริ่นไว้ตอนแรก ETF นี่คือเหมือนซื้อเป็นตะกร้าหุ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเราซื้อกองทุนรวมกองหนึ่ง แต่ซื้อขายได้ง่ายๆ ในตลาดหลักทรัพย์เลย เหมาะกับคนที่อยากกระจายความเสี่ยงหรือลงทุนตามธีม โดยไม่ต้องไปเลือกหุ้นเองทีละตัวค่ะ
น่าสนใจมากครับ มีตัวอย่าง ETF อะไรบ้างครับใน DR
ก็มีหลากหลายเลยค่ะ อย่างที่พูดไปตอนต้น HK13 เนี่ยอิงดัชนีฮังเซ้งของฮ่องกง หรือ HK Tech 13 ก็เน้นหุ้นเทคจีน
ครับ
ถ้าอยากไปตลาดอเมริกาก็มี NDX 01 ที่อ้างอิงกับ ETF ที่ลงทุนในดัชนี NASDAQ 100
อ๋อ อันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดี
ค่ะ หรือถ้าอยากลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่นทองคำก็มี GOLD 03 ที่อ้างอิงกับ SPDR Gold Shares ที่ซื้อขายในตลาดฮ่องกงค่ะ
โห ลงทุนทองผ่านตลาดหุ้นไทยก็ได้ด้วย DR นี่สุดยอดจริง ๆ ครับ ครบมาก ที่นี่มีอีกคอลัมน์หนึ่งที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ และอาจจะสร้างความสับสนให้มือใหม่ได้นิดหน่อย คืออัตราแปลงสภาพหรือ conversion rate
ค่ะ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ ต้องดูให้ดีเลย
มันคืออะไรครับ อัตราแปลงสภาพเนี่ย
มันคืออัตราส่วนที่บอกว่า DR 1 หน่วยที่เราซื้อขายในตลาดไทยเนี่ย มันเทียบเท่ากับสินทรัพย์อ้างอิงในต่างประเทศกี่หน่วยค่ะ ซึ่งแต่ละ DR จะไม่เท่ากันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น 1 ต่อ 1 เสมอไป
อย่างในตาราง BBA 13 อัตราส่วนคือ 250.1 หมายความว่าเราต้องมี DR ตัวนี้ 250 หน่วย ถึงจะเท่ากับหุ้นอาลีบาบา 1 หุ้นในตลาดฮ่องกง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
ในขณะที่ TAIY AI 13 ที่เป็น ETF อัตราส่วน 1.1 ก็คือ DR 1 หน่วยเท่ากับ ETF 1 หน่วยเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้การที่อัตราส่วนมันต่างกันเนี่ย มันส่งผลโดยตรงกับราคาของ DR ที่เราเห็นบนกระดานค่ะ
อ๋อส่งผลยังไงครับ
อย่าง BABA 13 ที่อัตราส่วน 250.1 ราคาต่อหน่วย DR มันก็จะดูต่ำมาก เมื่อเทียบกับราคาหุ้นแม่ในฮ่องกง ถ้าแปลงเป็นบาทแล้ว
ใช่ๆ ผมเห็นราคาแล้ว เอ๊ะทำไมถูกจัง
ค่ะ มันทำให้รู้สึกว่า เออ เข้าถึงง่าย ใช้เงินไม่เยอะก็ซื้อได้ แต่ในทางกลับกัน เวลาหุ้นแม่ขยับราคา เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของราคา DR ต่อหน่วย มันก็จะน้อยกว่าค่ะ เพราะมันถูกหารด้วย 250
อ่า เข้าใจแล้ว เหมือนมันถูกซอยย่อยลงมาเยอะ การขยับก็จะน้อยลง
ใช่ค่ะ ในขณะที่ตัวที่เป็น 1.1 อย่างไทวานาย 13 ราคาต่อหน่วย DR ก็จะใกล้เคียงกับราคา ETF ตัวแม่แบงเป็นบาทมากกว่า แล้วเวลา ETF ตัวแม่ขยับ ราคา DR ก็จะขยับตามในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมากกว่า เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเราซื้อพิซซ่าค่ะ จะซื้อทั้งถาด 1.1 ราคาสูงหน่อยแต่เห็นภาพรวมชัด หรือจะซื้อแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ เช่น 250 0.1 ราคาต่อชิ้นถูก แต่ต้องซื้อเยอะชิ้นกว่าจะได้เท่าเดิม แล้วราคาพิซซ่าทั้งถาดขึ้นลงนิดหน่อย อาจจะยังไม่เห็นผลชัดในราคาต่อชิ้นเท่าไหร่
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ ชัดเจนมาก แสดงว่าก่อนลงทุนต้องเช็คอัตราส่วนนี้ก่อนเสมอ จะได้เข้าใจว่าราคาที่เห็นมันสะท้อนอะไร และมันจะเคลื่อนไหวประมาณไหนเทียบกับตัวแม่
สำคัญมากค่ะ จะได้ไม่ตกใจหรือคาดหวังผิดไปค่ะ
ครับผม แล้วก็มีอีกคอลัมน์ที่ช่วยเสริมภาพ คือตลาดหลักทรัพย์ของหุ้นอ้างอิง อันนี้ก็ตอกย้ำว่า DR พาเราไปลงทุนทั่วโลกจริง
ใช่ค่ะ จะเห็นเลยว่าสินทรัพย์อ้างอิงเนี่ยมาจากตลาดชั้นนำทั่วโลก มีทั้งเอเชียฮ่องกง HKEX ไต้หวัน TWSE ญี่ปุ่น TSE สิงคโปร์ SGX เวียดนาม HOSE ก็มี
ๆ ครับ
ข้ามไปฝั่งอเมริกาก็ NASDAQ NYSE แล้วก็มียุโรปด้วย อิตาลี BIT เนเธอร์แลนด์ AEX Euronext ENX คือเราเข้าถึงตลาดพวกนี้ได้ผ่าน DR ในไทยเลย
เยี่ยมเลยครับ ทีนี้ขอย้อนกลับไปประเด็นเรื่องผู้ออกหลายรายที่เราค้างไว้หน่อยครับ
ค่ะ
การที่หุ้นฮิตๆอย่าง Apple Alibaba Tencent เนี่ยมันมี DR ออกมาหลายเจ้า อย่าง Apple มีทั้ง APL 01 APL 03 APL 80 แล้วแต่ละเจ้าก็อาจจะกำหนดอัตราแปลงสภาพไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ อาจจะต่างกันได้
มันทำให้เกิดคำถามว่า แล้วนักลงทุนควรจะเลือกยังไง หรือต้องพิจารณาอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากตัวหุ้นที่ชอบไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือสิ่งที่นักลงทุนต้องพิจารณาต่อจริง ๆ เมื่อมีตัวเลือก ประเด็นแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยคือเรื่องสภาพคล่องในการซื้อขายค่ะ
สภาพคล่อง หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงความง่ายในการซื้อและขายค่ะ ลองดูที่ปริมาณการซื้อขายหรือ volume ของ DR แต่ละตัวในแต่ละวัน รวมถึงดูช่องราคาเสนอซื้อเสนอขายหรือ bid offer ว่ามันห่างกันมากไหม ปริมาณที่วางรอเยอะไหม DR ที่มีสภาพคล่องสูงๆ ซื้อขายเยอะๆ ราคา bid offer ไม่ห่างกันมาก มันก็จะซื้อขายได้ง่ายกว่า ได้ราคาที่ต้องการมากกว่าค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนหุ้นทั่วไปเลย ตัวไหนสภาพคล่องดีกว่า ก็ซื้อขายง่ายกว่า
ใช่ค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณาคือเรื่องค่าธรรมเนียมหรือต้นทุนแฝงอื่น ๆ ค่ะ
ค่าธรรมเนียม หมายถึงค่าคอมมิชชั่นซื้อขายเหรอครับ
อันนั้นส่วนหนึ่งค่ะ แต่ DR มันอาจจะมีค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ที่ผู้ออกเรียกเก็บสำหรับการบริหารจัดการหรือค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับการถือครอง ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละผู้ออกค่ะ แม้ว่าในตารางข้อมูลที่เราดูอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดตรงนี้ชัดเจน แต่เป็นสิ่งที่นักลงทุนควรจะลองสอบถามจากบลที่เราใช้บริการ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ออกโดยตรงค่ะ เพราะมันอาจจะส่งผลต่อผลตอบแทนระยะยาวได้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่แค่ดูว่าหุ้นอะไร แต่ต้องดูด้วยว่า DR ตัวไหนสภาพคล่องดีไหม อาจจะต้องเช็คเรื่องค่าธรรมเนียมแฝงด้วย
ใช่ค่ะ ควรจะพิจารณาประกอบกันไปค่ะ
โอเคครับ สรุปแล้ว ภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่ดูกันมาเนี่ย โอ้โห มันแสดงว่า DR เป็นเครื่องมือที่เปิดโลกการลงทุนต่างประเทศ ให้นักลงทุนไทยได้เยอะมากๆจริง ๆ ใน list นี่มีเกือบ 190 รายการแล้ว ครอบคลุมทั้งหุ้น ทั้ง ETF หลากหลายอุตสาหกรรม หลายประเทศทั่วโลกเลย
ค่ะ แล้วถ้าเราดูในภาพรวมที่กว้างขึ้นอีกนิดนะคะ นอกจากตารางข้อมูลแบบนี้แล้ว ปกติบนเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เอง หรือของผู้ออก DR เอง มักจะมีเครื่องมืออื่น ๆ ช่วยด้วยนะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นฟังก์ชันค้นหา DR ค่ะ ที่อาจจะช่วยให้เรากรองข้อมูลได้ง่ายขึ้น เช่น อยากดูเฉพาะ DR ที่อ้างอิงหุ้นอเมริกา หรือเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยี หรือเฉพาะที่ซื้อขายในตลาด NASDAQ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ มีตัวช่วยกรองให้ด้วยก็สะดวกดีครับ
ค่ะ แล้วอีกส่วนที่สำคัญมากๆ มากๆ เลย คือส่วนข่าวสารเกี่ยวกับ DR ค่ะ อันนี้ห้ามพลาดเลย
ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
เพราะว่าข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับ DR หรือสินทรัพย์อ้างอิง จะประกาศผ่านช่องทางนี้ค่ะ อย่างเช่นการประกาศจ่ายเงินปันผลของหุ้นหรือ ETF ตัวแม่ ซึ่งผู้ถือ DR ก็มีสิทธิ์ได้รับด้วยนะคะ
อ๋อ เราก็ได้ปันผลด้วยเหรอครับ
ได้รับสิทธินั้นค่ะ แต่กระบวนการอาจจะผ่านผู้ออก DR ซึ่งรายละเอียดต้องติดตามประกาศค่ะ หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับตัว DR เอง เช่น เปลี่ยนอัตราส่วนหรือมีข่าวสำคัญอื่น ๆ ก็จะประกาศตรงนี้ อย่างในข้อมูลที่เราเห็นก็มีอัปเดตข่าวการจ่ายปันผลของ HK13 Taiwan I13 Taiwan HD13 พอดีเลยค่ะ การติดตามข่าวสารพวกนี้เลยจำเป็นมากสำหรับคนที่ลงทุนไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับสำคัญจริง ๆ ด้วย สรุปแล้วนะครับสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะมือใหม่ ที่สนใจลงทุนต่างประเทศ DR นี่ถือเป็นประตูบานแรก ๆ ที่น่าสนใจมาก มันช่วยลดความยุ่งยากเรื่องการเปิดบัญชี เรื่องสกุลเงินทำให้เข้าถึงหุ้นดัง ๆ หรือ ETF ดีๆ ทั่วโลกได้ง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ สะดวกขึ้นมากจริง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเลือกแค่ชื่อหุ้นที่ชอบ แล้วกดซื้อได้เลย ต้องทำการบ้านเพิ่มนิดนึง
ๆ แน่นอนค่ะ
และการเคลื่อนไหวยังไง
ค่ะ ต้องเข้าใจผลกระทบตรงนี้
ต้องรู้ว่าใครเป็นผู้ออก แล้วถ้ามีหลายเจ้า อาจจะต้องเปรียบเทียบเรื่องสภาพคล่อง หรือลองเช็คเรื่องค่าธรรมเนียมดูด้วย
ถูกต้องค่ะ ต้องดูให้รอบด้านนิดหนึ่ง
ถือว่าการใช้เวลาศึกษาเรื่อง DR พวกนี้เป็นก้าวแรกที่ดีมากๆครับสำหรับใครที่อยากจะกระจายการลงทุนไปต่างประเทศ มองหาโอกาสนอกเหนือจากตลาดหุ้นไทยอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากจริง ๆ ขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ
เชิญเลยครับ
คือแม้ว่า DR มันจะทำให้ทุกอย่างดูง่าย ดูสะดวกสบายขึ้นมากๆเลยนะคะ แต่อย่าลืมหัวใจสำคัญที่สุด ว่าเบื้องหลัง DR ทุกตัว มันคือสินทรัพย์อ้างอิงจริง ๆ ที่มีความเคลื่อนไหว มีความเสี่ยงของมันเอง การตัดสินใจลงทุนของเราควรจะอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจในตัวสินทรัพย์นั้นๆ เป็นหลักเสมอ
อืม จริงครับ
แล้วก็ลองชั่งน้ำหนักดูค่ะ ระหว่างความสะดวกสบายที่ได้จาก DR กับความเข้าใจในรายละเอียดเชิงลึก อย่างเรื่องอัตราแปลงสภาพที่มันมีผลต่อการรับรู้ราคา ความผันผวนต่างๆ การหาจุดสมดุลตรงนี้ให้เจอว่าเราเข้าใจและยอมรับปัจจัยเหล่านี้ได้แค่ไหน มันจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราลงทุนได้อย่างประสบความสำเร็จ และสบายใจในระยะยาวค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ ต้องเข้าใจทั้งความสะดวกและข้อจำกัด หรือรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเพิ่มเป็นพิเศษ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและมุมมองในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ